สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรานอฟสตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Lost Bullet 3 หรือว่าแรงทะลุกระสุนภาคที่ 3 นั่นเองครับ โดยก็จะเป็นเรื่องราวของรีโนอดีตตำรวจฝีมือดี แต่หลังจากที่น้องชายเขาถูกฆ่าตาย ชีวิตของรีโน่ก็ต้องผกผันจนทำให้เขากลายมาเป็นนักฆ่าโคตรโหด เพื่อออกตามคิดบัญชีแค้นกับคนที่บังอาจทำกับน้องชายของเขา และในภาคสุดท้ายนี้พระเอกของเราก็จะได้สะสางบัญชีแค้นกับชายที่เขาอุทิศทั้งชีวิต เพื่อตามล่ามาตลอดทั้ง 3 ภาค ซึ่งเรื่องราวการล้างแค้นของรีโน่ในหนังภาคนี้ มันจะโคตรโหดโคตรมันมากขนาดไหน ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ว่าก่อนจะเริ่มเรื่องราวในหนังภาคนี้แอดก็จะขอแก้ไขเรื่องตอนจบของภาคที่ 2 ก่อนนะครับ โดยในตอนจบของภาคที่ 2 ที่แอดเคยได้บอกว่ารีโน่กลับมาเอาของอะไรบางอย่างในซากรถของเขา แต่จริงๆตอนนั้นก็ไม่ใช่รีโน่ทว่าเป็นอเลสกี้ตัวการที่ฆ่าน้องชายของรีโน่ตั้งแต่ภาคที่แล้ว ซึ่งก็ดูเหมือนว่าอเลสกี้เขามีอะไรบางอย่างที่ตั้งใจจะทำกับรีโน่เหมือนกัน หลังจากที่อเลสกี้เขารอดตายหนีรอดนิ้วมือของตำรวจรวมถึงรีโน่มาได้ อเลสกี้ก็ยังคงทำงานให้กับผู้การอเล็กซานเดอร์ หรือว่าผู้การของปปส โดยงานที่อเลสกี้กำลังทำอยู่ มันก็จะเป็นงานขับรถส่งยาในประเทศสเปนให้กับอเล็กซานเดอร์ ในการส่งแต่ละครั้ง ฝั่งผู้การก็จะส่งลูกน้องจำนวนหนึ่งพร้อมกับของมาหาเขา และในรอบนี้ดูเหมือนว่าของในการส่งมันก็จะเยอะเป็นพิเศษ ซึ่งลูกน้องของผู้การก็บอกว่าช่วงนี้ธุรกิจมันเริ่มดีขึ้นมาบ้างแล้ว พวกเขาก็เลยอยากจะเพิ่มปริมาณต่อรอบการส่งสักหน่อย รวมถึงก็ยังมีคนส่งยาอีกกลุ่มหนึ่งที่พาการเดินไปเล่นรถมอเตอร์ไซค์ของอเลสกี้ราวกับว่าพวกนั้นไม่เคยเจอรถที่มันเท่แบบนี้มาก่อนเลยทว่าอเลสกี้เขาก็ไม่ได้สนใจคนพวกนี้มากนัก จนกระทั่งพอถึงเวลาที่ทุกคนต้องแยกย้ายไปส่งออเดอร์ของตัวเอง หลังจากที่อเลสกี้ขับรถออกมาได้ไม่นาน ยังไม่ทันจะไปไหนได้ไกล รถของอเลสกี้ก็ต้องเสียหลักทำให้เขาไถลไปกับพื้น ส่วนเหตุผลมันก็มาจากที่รถเขามันเบรกไม่อยู่ ซึ่งก็ถือว่ายังโชคดีที่ถึงแม้จะกลิ้งไปหลายตลบ ตัวอเลสกี้เขาก็ยังไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ยังไงซะพอเดินมาเช็คที่รถอเลสกี้ก็ต้องประหลาดใจที่สายเบรกของเขามันถูกตัด นั่นก็เลยทำให้เขาได้รู้ว่าเขาถูกหลอกเล่นงานเข้าซะแล้ว ก่อนที่พวกข้างหลังจะตามมาทันอเลสกี้ก็เลยถอดกระเป๋าทิ้งเอาไว้ พอถึงจังหวะที่เจ้าพวกนั้นลงมาตามหาตัวเขาอเลสกี้ก็เลยใช้โอกาสที่พวกมันไม่ทันระวังหลัง ขโมยรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งขับกลับมาที่บ้านทว่าอีก2คนที่ยังมีรถก็ยังขับตามล่าเขามาไม่เลิก ระหว่างทางในการไล่ล่าก่อนที่อเลสกี้เขาจะถูกเล่นงานด้วยความที่เขาก็เคยเป็นตำรวจมากฝีมือมาก่อนอเลสกี้เขาก็เลยจัดการถีบส่งไอ้รถมอเตอร์ไซคันแรก ส่วนอีกคันหนึ่งในตอนที่ขับไปเจอรถตู้เขาก็ได้วนรถหันกลับมาพุ่งใส่มัน เพื่อบีบเส้นทางให้หมอนี่มันขับไปชนกับท้ายรถตู้เอง เรียกได้เลยว่าถึงแม้จะห่างหายไปนานฝีมือของเขามันก็ยังไม่ได้ดูตกลงเลย และที่สำคัญในเมื่อตัวตนยอริสชื่อปลอมที่เขาใช้กบดานอยู่ที่สเปนมันก็ใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ในตอนที่อเลสกี้กลับมาถึงบ้าน เขาก็เลยรีบมาเอากระเป๋าเงินที่เขาซ่อนเอาไว้ในตู้เสื้อผ้า โดยที่ภายในนั้นมันก็มีทั้งปืนแล้วก็พาสปอร์ตเขาอยู่ทำเอาแฟนสาวเขางงไปเลยว่าอเลสกี้ตั้งใจจะทำอะไร ด้านอเลสกี้ก็เลยบอกกับมาทิวแฟนสาวของเขาว่าเขาจะไปแล้วเขาจะไปคนเดียวและเขาก็แนะนำให้เธอทำเหมือนกันกับเขาแต่ปรากฏว่ายังไม่ทันจะคุยกันรู้เรื่องมันก็ได้มีชายถือปืนอีก3คนตามมาหาเขาถึงที่บ้านมีหนำซ้ำเจ้าพวกนี้ก็ยังไม่เรียกเขาว่ายอริสแต่เรียกเขาว่าอเลสกี้หมายความว่าพวกมันต้องเกี่ยวข้องกับผู้การอเล็กซานเดอร์ที่รู้ตัวตนเขาอย่างแน่นอนแล้วก็ที่เลวร้ายหนักไปกว่านั้นถึงแม้อเลสกี้จะบอกให้ปล่อยมาทิวไปซะเพราะว่าเธอก็ไม่ได้เกี่ยวด้วยแต่ในตอนที่เธอจะมาหยิบโทรศัพท์โทรหาตำรวจหมอนี่มันก็เลือกยิงจัดการเธอทิ้งต่อหน้าเขานั่นก็เลยทำให้ในตอนที่มันถามหาเงินแล้วก็ยาส่วนที่เหลืออเลสกี้ก็เลยหลอกว่ามันอยู่ในกระเป๋าข้างในทว่าแท้จริงแล้วพอเปิดกระเป๋าออกมาอเลสกี้ก็แอบติดสลักระเบิดกับซิปเอาไว้ก่อนแล้วพอกระเป๋าถูกเปิดออกจนทำให้เห็นระเบิดข้างในก่อนระเบิดจะทำงานอเลสกี้ก็เลยรีบวิ่งไปหลบในอ่างอาบน้ำแล้วก็สำหรับพวกที่รอดจากแรงระเบิดมาได้ฝั่งอเลสกี้ที่โกรธจัดเขาก็ลุกขึ้นมาใช้มีดที่มันหล่นอยู่ตรงพื้นตามมาจัดการฆ่าปิดปากพวกที่เหลือแบบโคตรจะโหดทว่าในการต้องรับมือสู้กับชายสองคนมันก็หืดขึ้นคอเขาอยู่เหมือนกันรวมถึงเพื่อตัดเรื่องปัญหาสำหรับคนที่จ้างพวกนี้มาฆ่าเขาอเลสกี้ก็ได้ไว้ชีวิตไอ้หัวโจกเพื่อให้มันโทรกลับไปรายงานนายตัวเองว่ามันได้ฆ่าไอ้หนุ่มฝรั่งเศสอย่างอเลสกี้เสร็จแล้วแล้วก็สำหรับคำโกหกเมื่อกี้อเลสกี้ก็แนะนำให้หมอนี่หนีจากอเล็กซานเดอร์ไปซะเพราะถ้าเกิดหมอนันรู้ความจริงเรื่องโกหกครั้งนี้เมื่อไหร่รับรองได้เลยว่าแกต้องไม่ตายดีแน่สุดท้ายพอจบเรื่องของตัวเองเสร็จอเลสกี้ก็ได้จุดไฟเผาบ้านของเขาทิ้งหลังจากนั้นเขาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มุ่งตรงไปยังที่ไหนสักแห่งพร้อมกับที่ตัวหนังก็ตัดสลับกลับมาที่ผู้การอเล็กซานเดอร์โดยที่เขาก็ฟังตำรวจของสเปนก็มานัดแลกเปลี่ยนตัวนักโทษอย่างตัวอวาโลตำรวจสเปนที่เขาจับตัวเอาไว้กับรีโน่พระเอกของเราที่ถูกตำรวจสเปนจับตัวไว้เหมือนกันซึ่งหลังจากที่การแลกตัวมันดำเนินไปได้อย่างราบรื่นพอได้เจอหน้ารีโน่อเล็กซานเดอร์ก็กล่าวชมที่รีโน่เขายังรอดตายมาได้ถึงแม้ในภาคที่แล้วเขาจะเจอมาหนักมากแค่ไหนแต่กลับกันฝั่งรีโน่เขาก็ดูไม่ได้ให้ค่าอเล็กซานเดอร์สักนิดไม่หนำซ้ำเขายังบอกไปด้วยว่าอยากทำอะไรก็รีบทำเนื่องจากรีโน่ก็คิดว่าอเล็กซานเดอร์คงตั้งใจมาฆ่าเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วทว่ามันก็ผิดคาดเพราะรีโน่ก็แค่ถูกซ้อมมาเล็กน้อยแค่นั้นรวมถึงอเล็กซานเดอร์ก็ยังบอกกับเขามาอีกว่าในรอบนี้เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาฆ่ารีโน่เขาแค่มีหน้าที่พารีโน่กลับฝรั่งเศสอย่างปลอดภัยแค่นั้นยังไงก็ยินดีกับอิสระของนายด้วยแล้วกันนะแต่สำหรับฝั่งอวาโลตำรวจสเปนเมื่อกี้ฝั่งนั้นก็ไม่ได้ถูกปล่อยให้รอดเหมือนกับรีโน่พระเอกของเราเนื่องจากอเล็กซานเดอร์ก็ได้สั่งยูรินักฆ่ามือขวาของเขาเป็นคนมาลงมือจัดการฆ่าปิดปากตำรวจทั้ง3คนซึ่งยูริก็ได้ขับรถบรรทุกมาชนเสยพวกตำรวจสเปนรวมถึงเขาก็ยังลงมาฆ่าปิดปากอวาโลที่ยังไม่ตายด้วยมือเขาเองและที่สำคัญยูริก็ยังจัดฉากให้ทุกคนตายเหมือนกับอุบัติเหตุเลยด้วยพอจัดการเสร็จยูริก็ได้โทรไปแจ้งอเล็กซานเดอร์ว่าจัดการเรียบร้อยแล้วหลังจากได้รู้เรื่องอเล็กซานเดอร์ก็เลยนั่งฮอกลับไป โดยที่ทิ้งพระเอกของเราให้งงอยู่ว่าทำไมอเล็กซานเดอร์ถึงไม่ฆ่าตัวเองไปซะ ส่วนทางด้านมอส หัวหน้าตำรวจที่รีโน่เคยทำงานให้ในภาคที่แล้ว ตัวเธอเองที่เหมือนตั้งใจจะเอาผิดอเล็กซานเดอร์ตั้งแต่แรกทว่าจากหลักฐานที่มีอยู่น้อยนิด เธอก็เลยยังไม่สามารถทำอะไรอเล็กซานเดอร์ได้ เรียกได้เลยว่าคำร้องของเธอมันไม่สามารถทำอะไรอเล็กซานเดอร์ได้แม้แต่น้อยเลย ส่วนทางฝั่งอเลสกี้เขาก็ได้ขับรถมาที่สุสานรถเพื่อจะกลับมาเอาจี้สัญลักษณ์ทีมจากซากรถของรีโน่รวมถึงหลังจากที่ได้มันมาแล้วอเลสกี้ก็ยังขอซื้อต่อรถแวนโดยที่ทิ้งรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้มีหนำซ้ำเขายังขับกลับเข้าไปในฝรั่งเศสที่ที่เขาไม่ควรจะกลับเข้าไปเหยียบอีกครั้งหนึ่งด้วย แล้วก็พอหนังได้ตัดสลับกลับมาที่รีโน่พระเอกของเรา ณตอนนี้รีโน่ก็ได้โทรขอให้จูเลียอดีตเพื่อนร่วมหน่วยมารับ ซึ่งฝั่งจูเลียพอรู้ว่ารีโน่ยังไม่ตายเธอเองก็ดีใจมากๆ รวมถึงตั้งแต่ที่รีโน่ถูกสั่งปลดจากตำรวจแล้วก็ถูกจับตัวไป จูเลียก็คอยจัดการเรื่องข้าวของให้กับรีโน่ตลอด และที่สำคัญรีโน่ที่ยังไม่มีที่ไป จูเลียก็ยังยอมให้เขาพักอยู่ที่บ้านด้วย ซึ่งเธอก็ได้ขับรถมาส่งรีโน่ที่บ้านตัวเองก่อนจะกลับไปทำงาน ถือว่าสำหรับเพื่อนคนหนึ่งจูเลียก็ดีกับเขามากๆทว่าก็แน่อยู่แล้วที่เธอคงไม่ได้ดีไปซะหมด เพราะว่าในตอนที่เข้ามาในบ้านบ้านของจูเลียมันก็เละเทะอยู่ไม่น้อยทำให้ก่อนจะพักได้รีโน่ก็ต้องเปลืองแรงเก็บบ้านให้กับจูเลียอยู่เหมือนกัน ไม่หนำซ้ำเนื่องจากไม่มีชุด เขาก็ยังเอาชุดคลุมลายดอกไม้ของจูเลียมาใส่ก่อนด้วยทว่าหลังจากที่รีโน่เก็บบ้านไปสักพัก มันก็ทำให้เขามาเจอกับรูปใหม่รถ ซึ่งนี่มันก็ทำให้เขานึกถึงเรื่องราวในอดีต ในตอนที่เขาเคยซิ่งรถกับน้องชายคู่ใจ แต่ในตอนนี้ช่วงเวลาแบบนั้นเขาคงกลับไปเจอไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าอเลสกี้คนที่เขาเคยไว้ใจที่สุด หมอนั่นก็เป็นคนปิดฉากความสงบของรีโน่ด้วยมือมันเอง แถมในช่วงเวลาเดียวกันอเลสกี้เขาก็ยังกลับมาที่โรงรถที่เขาได้ลงมือฆ่าชาเรส ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการล้างแค้นทั้งหมด แต่จะทำยังไงได้ จะให้ย้อนเวลากลับไปมันทำได้ที่ไหน และในเมื่อเขาไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วอเลสกี้ก็ต้องเดินหน้าในเส้นทางที่เขาเลือกต่อไป ซึ่งระหว่างที่เขากำลังเตรียมข้าวของทำตามแผนตัวเองอเลสกี้ก็ได้โทรกลับมาหาสเตลล่าอดีตภรรยาของเขา ซึ่งสเตลล่าก็ดูตกใจมากๆที่อเลสกี้ติดต่อกลับมา แต่ยังไงซะก่อนที่เราจะรู้ว่าอเลสกี้ตั้งใจจะทำอะไร ยูริก็มาแจ้งข่าวกับอเล็กซานเดอร์ที่กำลังยุ่งกับงานแต่งตั้งตัวเองเป็นหัวหน้าปปส โดยถึงแม้อเล็กซานเดอร์จะเคยสั่งมาให้ยูริมาเจอเขาในที่สาธารณะ แต่ยูริที่รู้สึกตังหงิดใจ เรื่องที่พวกนักฆ่าที่ถูกจ้างไปจัดการกับอเลสกี้ ถึงแม้มันจะโทรมารายงานว่าจัดการเสร็จแล้ว แต่ก็แปลกมากๆที่พวกมันไม่กลับมารับค่าจ้างส่วนที่เหลือ หมายความว่าถ้าเกิดอเลสกี้ยังไม่ตาย ยูริก็อยากขออนุญาตให้เขาไปจับตาดูสเตลล่าเอาไว้ได้ไหม แต่ทางฝั่งโคที่ปรึกษาของอเล็กซานเดอร์รวมถึงตัวอเล็กซานเดอร์เองก็เชื่อว่าอเลสกี้น่ะตายไปแล้ว มีหนำซ้ำเรื่องธุรกิจของพวกเขามันก็สำคัญมากกว่าอเล็กซานเดอร์ก็เลยบอกกับยูริไปว่านายเนี่ยสำคัญมากๆ รวมถึงเขาก็ยังต้องการความภักดีของยูริที่สุด ยังไงตอนนี้ก็ให้เขาอยู่นิ่งๆ คอยจัดการเรื่องธุรกิจไปก่อนทำให้สุดท้ายในเมื่อก็เป็นคำขาดของอเล็กซานเดอร์ยูริเขาก็เลยยอมทำตามคำสั่งแต่โดยดี หลังจากนั้นพอตัวหนังตัดกลับมาที่รีโน่ มันก็จะเป็นเหตุการณ์ในตอนที่รีโน่มาที่อู่ของซาร่า เนื่องจากก่อนหน้านี้จูเลียก็ได้บอกกับเขาเอาไว้ ว่าพวกรถหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ เธอก็ได้ฝากให้ซาร่าคอยจัดการดูแลให้ รีโน่ที่อยากจะกลับมาเจอกับรถ R21 ของตัวเอง เขาก็เลยมาถามซาร่าว่ารถอยู่ไหน แต่ฝั่งซาร่าที่เข้าใจผิด คิดว่ารีโน่จะมาหาเอาพาย รถสีแดงคันสีน้ำเงินที่ได้มาในตอนที่ทีมถูกยุบ เธอก็เลยรีบพารีโน่มาอวดว่าเธอน่ะปรับปรุงเอาพายอะไรไปบ้าง จนรีโน่ต้องตะคอกว่าเขาไม่ได้มาหาเอาพาย แต่เขามาหารีนู 21 ต่างหากซาร่าที่เพิ่งเข้าใจก็เลยบอกว่าเธอน่ะทิ้งซากรถคันนั้นไปตั้งนานแล้ว เครื่องก็ไม่มีล้อก็มีไม่ครบจะเก็บมันไว้ทำไม หลังจากได้รู้แบบนั้นรีโน่ก็ถามว่าเอาพายเนี่ยมีน้ำมันไหมเพราะว่าเขาก็จะใช้มันขับไปที่สุสานรถในตอนนี้เลย และถึงแม้ซาร่าจะไม่ยอมเขาก็ไม่สนอะไรทั้งนั้น ท้ายที่สุดในเมื่อห้ามไม่ได้ รวมถึงซาร่าเธอก็ห่วงเอาพายที่อยู่กับเธอมานาน ในตอนที่รีโน่ซิ่งมาที่สุสานรถซาร่าเธอก็เลยขอนั่งติดมาด้วย นั่นก็เลยทำให้พอได้เห็นรีโน่ซิ่งรถที่เธอปรับแต่งมาแบบโคตรจะแรง ซาร่าเธอก็เลยยิ้มชอบใจมากๆ แต่ยังไงซะหลังจากที่รีโน่กับซาร่ามาถึงสุสานรถแล้ว พระเอกของเราพอได้เห็นซากรถรีโน่ 21 ของตัวเอง มันก็ทำให้เขาหนักใจมากๆ เนื่องจากในตอนนี้รถคู่ใจของเขาที่เคยใช้ซิ่งกับน้อง มันก็เหลือแต่ซากไม่ได้เหลือเค้าโครงรถซิ่งสักนิดทว่าเจ้าของสุสานรถก็ได้บอกกับเขา ว่าทำไมช่วงนี้ถึงมีคนยุ่งกับรถคันนี้บ่อยจัง เมื่อคืนก็มีชายขับมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งมาขอซื้อจี้ห้อยหน้ารถไปแล้ว ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นรีโน่ก็สงสัยว่าหมอนั่นมีลักษณะยังไงแล้วไปไหนต่อ เจ้าของสุสานก็เลยบอกว่าหมอนั่นมาขอซื้อรถแวนต่อจากเขา แล้วก็ป่านนี้คงขับรถเข้าในเมืองไปแล้วมั้งทำให้หลังจากได้ฟังความจริงเรื่องนี้รีโน่ก็พอเดาได้ว่าหมอนั่นคงเป็นคู่แค้นเขาอย่างอเลสกี้แน่นอน ซึ่งพอรู้ว่าอเลสกี้ยังไม่ตายแล้วหมอนั่นยังกลับมาอีก รีโน่ที่แค้นจัดเขาก็รีบวนรถกลับเข้ามาในเมือง โดยที่เขาก็รีบขับกลับมาแบบที่ไม่สนใจซาร่าสักนิดรวมถึงระหว่างที่มาเขาก็ยังรีบโทรมาแจ้งให้กับจูเลียรู้เอาไว้ ว่าไอ้เจ้าอเลสกี้ที่ยังไม่ตายมันได้กลับมาแล้ว ซึ่งทางฝั่งอเลสกี้ในเวลาเดียวกัน ตัวเขาเองก็ได้กลับมาหาสเตลล่าอดีตภรรยา และที่สำคัญอเลสกี้ก็เหมือนตั้งใจจะพาสเตลล่ากับลูกหนีไปกับเขาทว่าฝั่งสเตลล่าที่คงจะหมดรักกับอเลสกี้ไปแล้ว เธอก็ได้ขอร้องให้อเลสกี้มอบตัวเถอะนะ แต่ปรากฏว่ายังไม่ทันจะคุยกันรู้เรื่อง ยูริที่แอบตามมาสะกดรอยสเตลล่า หลังจากได้เห็นว่าอเลสกี้โผล่มา หมอนั่นก็ได้เดินตรงเข้ามายิงใส่อเลสกี้เพื่อหวังจะฆ่าปิดปากอเลสกี้ทิ้งไปซะ ซึ่งก็ถือว่ายังโชคดีที่อเลสกี้ไหวตัวทัน เขาก็ได้บอกให้สเตลล่ารีบหนีเข้าบ้านไป ส่วนตัวเขาก็พยายามยิงสกัดยูริเอาไว้ จนสุดท้ายพอได้โอกาสอเลสกี้ก็รีบขับรถของเขาหนีไป แต่ยังไงซะ เนื่องจากรถของเขาก็ถูกยิงจนเสียหาย มันก็เลยขับหนีไปไหนไม่ได้ไกลมากนัก เพื่อจะเอาตัวรอดอเลสกี้ก็เลยหนีมาขึ้นรถราง เพราะยังไงคนบนรถรางก็เยอะ ยูริมันคงไม่กล้าทำอะไรเขาดอกมั้งทว่ามันก็ผิดคาด เนื่องจากในตอนที่ยูริตามเขามาทัน หมอนั่นก็เดินตรงเข้ามาเพื่อหวังจะฆ่าเขา โดยที่ไม่สนใจคนบนรถรางสักนิดทำให้ในเมื่อหนีไปไหนไม่ได้อเลสกี้เขาก็เลยต้องพยายามสู้รับมือกับยูริอย่างสุดกำลัง ซึ่งในการต่อสู้ระหว่างพวกเขามันก็เป็นอะไรที่ดุเดือดมากๆ โดยทั้งสองคนก็ต่างสู้กันแบบแลกชีวิต ถ้าเกิดไม่มีใครตาย รับรองได้เลยว่าการต่อสู้รอบนี้มันไม่จบแน่ๆ และในระหว่างที่ยูริกับอเลสกี้กำลังสู้กันอย่างเป็นเอาตายอยู่นั้น พระเอกของเราที่ตามอเลสกี้มาจากวิทยุของตำรวจ ในท้ายที่สุดเขาก็ตามมาเจออเลสกี้ชายคู่แค้นที่ตามล่ามาตั้งแต่ภาคแรกจนได้ทำให้หลังจากที่ชายทั้ง3คนยืนเผชิญหน้ากัน การต่อสู้แบบตะลุมบอล3ทางมันก็เลยเริ่มขึ้น เรียกได้เลยว่าทั้งอเลสกี้หรือแม้ว่ายูริทั้งสองคนนี้ก็ล้วนเป็นคู่แค้นของรีโน่ทั้งนั้น พระเอกของเราที่เดือดจัดก็เลยซัดทุกคนไม่เหลียง ไม่ว่าจะเป็นอเลสกี้หรือแม้ว่ายูริก็ไม่มีใครสามารถสู้เขาได้ทั้งนั้น ขนาดที่ว่าในตอนที่จัดการกับอเลสกี้เสร็จแล้วรีโน่เขาก็ตามมาซัดยูริแบบโคตรโหดชนิดที่ยูริมันเจ็บปางตายไปเลย แต่ยังไงซะคนที่รีโน่เขาต้องการตัวที่สุด มันก็ไม่ใช่ยูริแต่เป็นอเลสกี้ที่ขโมยรถคนแถวนั้นหนีไปแล้ว พระเอกของเราที่เห็นก็เลยรีบขับเอาพายตามมาแบบติดๆซึ่งระหว่างการตามไล่ล่าไม่ว่าเจ้าอเลสกี้จะขับรถหนีไปทางไหน ถึงแม้หมอนั่นจะขับมอเตอร์ไซค์อยู่ก็ตามทว่าพระเอกของเราก็ขับตามมาแบบไม่สนทางแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะขับหนีไปทางไหนเขาก็หักรถขับตามมาตลอด รวมถึงก่อนหน้านี้ลีโน่ที่โทรไปบอกให้จูเลียรู้ ระหว่างที่เขากำลังตามล่าเจ้าอเลสกี้ จูเลียเธอก็เลยขับรถโผล่เข้ามาร่วมวงตรงกลางด้วยเหมือนกันทว่าสำหรับลีโน่เนื่องจากเขาเองก็เป็นคนขับรั้งท้าย ในจังหวะที่สองคนนั้นขับข้ามแยกไปแบบโคตรจะเร็ว พอถึงคิวรีโน่มันก็มีรถบรรทุก2คันขับผ่านมาพอดี สุดท้ายรถของรีโน่ก็ได้ถูกรถบรรทุกทั้งสองคันบีบอยู่ตรงกลาง รีโน่ที่ขับมาเร็วมากๆมันเลยทำให้เขาที่ขับผ่านมาไม่พ้น รถเอาพายที่ซาร่าอุตส่าห์แต่งมาให้มันก็เลยพังจนเละ ณตอนนี้ก็เลยมีแค่จูเลียที่ตามอเลสกี้มาต่อคนเดียว ซึ่งทางฝั่งจูเลียหลังจากที่เธอขับตามมาสักพักดูเหมือนว่าสุดท้ายเธอก็จะคลาดกับเจ้าอเลสกี้จนได้ แต่ทว่าในตอนที่เธอคิดว่าอเลสกี้หนีไปแล้ว หมอนั่นที่จอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งเอาไว้ ก็ได้แอบเดินมาจ่อปืนใส่จูเลียจากข้างหลัง ท้ายที่สุดจูเลียที่ไม่สามารถขัดขืนอะไรได้ เธอก็เลยพลาดท่าถูกอเลสกี้จับตัวมา ส่วนทางฝั่งยูริที่ก่อนหน้านี้ถูกรีโน่ซ้อมจนปางตายอย่างดีที่เขาสามารถเอาของส่วนตัวของอเลสกี้ติดตัวกลับมาได้ทำให้ในตอนที่เขากลับมาแจ้งกับอเล็กซานเดอร์ยูริก็เลยมั่นใจมากๆว่าอเลสกี้คงหนีไปไหนไม่ได้แล้ว ด้านอเล็กซานเดอร์ที่ตอนแรกก็เชื่อว่าอเลสกี้ถูกฆ่าตายทว่าในเมื่อตอนนี้หมอนั่นมันก็ยังไม่ตายด้วยความที่อเลสกี้ก็เคยร่วมมือกับเขา ถ้าเกิดมันยังอยู่มันก็หมายความว่าชีวิตของเขามันก็ไม่ปลอดภัย เขาก็เลยสั่งให้อเลสกี้เป็นเป้าหมายคนสำคัญของยูริเพื่อให้ยูริตามหาและจัดการกับอเลสกี้ก่อนเป็นอันดับแรกทว่าหลังจากที่ยูริออกไปตามจัดการกับอเลสกี้ อเล็กซานเดอร์ก็ได้หันไปคุยกับโค โดยเขาก็บอกว่าโครู้ดีว่าอเลสกี้มันคงเหลือทางเลือกอย่างเดียวในการเอาตัวรอดจากเรื่องนี้ และนายคงรู้ดีใช่ไหมว่ามันคืออะไร ซึ่งทางฝั่งอเลสกี้ในเวลาเดียวกัน หลังจากที่เขาสามารถจับตัวจูเลียมาได้ อเลสกี้ก็ได้โทรนัดให้มอสมาหาเขา โดยเพื่อแลกกับตัวจูเลีย อเลสกี้ก็มีข้อแม้ให้มอสรับเขาเป็นพยาน เพราะยังไงในการเอาผิดตัวอเล็กซานเดอร์ ถ้าเกิดไม่มีเขาก็คงทำอะไรหมอนั่นไม่ได้อยู่แล้ว แต่ยังไงซะทันทีที่อเลสกี้ก้าวขาถึงสอนออเล็กซานเดอร์คงทำทุกอย่างเพื่อตามมาฆ่าเขาทิ้งแน่ๆทว่าอเลสกี้ก็เสนอให้พาเขาไปส่งที่เยอรมัน เนื่องจากที่ผ่านมาอเลสกี้ก็เคยทำงานส่งยาให้กับผู้การคนนั้น เขาก็เลยรู้ว่าที่เยอรมันอเล็กซานเดอร์ไม่ได้มีอำนาจอะไร รวมถึงตำรวจก็จะอยู่ฝั่งเราด้วยทว่าไอการจะพาอเลสกี้ไปส่งที่นั่นมันก็เป็นเรื่องที่ยากที่สุด เพราะในรัศมี 30 กิโลมันก็มีด่านตั้งเต็มไปหมด แถมในทุกๆด่านก็คงจะมีคนของอเล็กซานเดอร์อยู่ด้วย หลังจากได้รู้เรื่องนี้มอสเธอก็เลยคิดแผนขึ้นมาได้ โดยแผนที่ว่าก็จะเป็นการพาอเลสกี้ไปส่งที่สนามบินฟรีเมล ไม่ต้องลงทุนกลับไปถึงชายแดนเองก็ได้ และยังไงตอนนี้พวกเราก็ไม่เหลือทางเลือกอะไรแล้ว สุดท้ายจูเลียก็เลยต้องรับหน้าที่ขับรถพาอเลสกี้ไปส่งยังสนามบิน ซึ่งก่อนจะเริ่มแผนในวันพรุ่งนี้ จูเลียก็ได้กลับมาหารีโน่อีกรอบนึงทว่าเธอก็ทำพลาด เพราะว่าเมื่อกี้ในตอนที่ไปเจอกับอเลสกี้ เธอก็ได้เอาจี้ที่เป็นสัญลักษณ์ของทีมติดตัวมาด้วยทำให้รีโน่ที่รู้ว่าอเลสกี้ไปเอาสิ่งนี้มาจากรถของเขา เขาก็เลยพอเดาได้ว่าอเลสกี้คงมาทำข้อตกลงกับจูเลียและก็มอสไปแล้ว ซึ่งพอรีโน่ได้รู้ว่าอเลสกี้ทำข้อตกลงเหมือนกับมาโก มันก็ทำให้เขาโกรธจนเลือดขึ้นหน้า เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นอเลสกี้ก็คงไม่ต้องติดคุก แล้วแบบนี้เขาจะล้างแค้นให้กับชาเลสได้ยังไง แต่ยังไงซะเขาเองก็พอคิดได้ รีโน่ก็เลยบอกกับจูเลียไปว่าครั้งนี้เขาจะไม่ขวางเธอ ขอให้เธอทำงานตัวเองให้สำเร็จแล้วกัน พอพูดจบรีโน่ก็ให้จูเลียเก็บจี้ชิ้นนี้เอาไว้ทว่าก่อนที่เขาจะเดินจากไป จูเลียเธอก็ลงมาเรียกเขา ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าถ้าเกิดงานรอบนี้พลาด มอสจะไม่ปกป้องพวกเราแน่ๆ หมายความว่าพอจบเรื่องนายอาจจะติดคุกก็ได้ เธออาจจะไม่ได้มีสิทธิ์ขอให้รีโน่ช่วย แต่ถ้าเป็นไปได้เรามาเป็นทีมเดียวกันอีกรอบหนึ่งได้ไหม ซึ่งด้านรีโน่เองเขาก็เหมือนจะรอคำนี้อยู่ตั้งนานอยู่แล้ว ในที่สุดพอทั้งสองคนตกลงร่วมมือกันอีกครั้ง จูเลียก็เลยพารีโน่กลับมาหาซาร่า เนื่องจากไอ้รถที่เธอจำเป็นต้องใช้ซาร่าก็เหมือนจะมีมันอยู่คนเดียว และแล้วหลังจากที่จูเลียได้เอารถติดกรงขับออกไป ก่อนหน้านี้พระเอกของเราที่เคยทิ้งซาร่าไว้ที่สุสานรถ เขาเองก็ได้ขอโทษซาร่าไปเหมือนกัน และก็ดีที่ซาร่าเธอไม่ได้ติดใจอะไร พอเคลียร์ปัญหารอบนั้นจบไปแล้ว รีโน่ก็เลยเอาแปลนรถที่เขาเตรียมมาให้กับซาร่าได้ดู โดยมันก็เป็นแปลนรถที่เขาเตรียมมาไว้ใช้สำหรับแผนการในรอบนี้ถ้าว่าหลังจากซาร่าได้เห็น เธอก็บอกว่าใช้รถคันเล็กแบบนั้นไม่ได้หรอกทำไมไม่ลองใช้รถที่มันเหมือนนายกันล่ะ รถที่มันหนักๆน่ารำคาญแล้วก็ไม่น่าไว้ใจเหมือนกับนาย โดยซาร่าก็หมายถึงรถลากคันสีเหลืองคันนี้ อีกอย่างก่อนจะช่วยซาร่าก็อยากให้รีโน่รับเธอเข้าทีม เพราะว่าที่เธอทำมาทั้งหมด เธอก็แค่อยากจะสานฝันร่วมทีมซิ่งของรีโน่ แต่ในตอนแรกรีโน่ก็ไม่อยากเอาซาร่าเข้ามาเอี่ยวด้วย เพราะว่ายังไงถ้ายิ่งรู้เยอะ เธอก็ยิ่งเป็นอันตราย แต่ก็ดูเหมือนว่าซาร่าเธอจะไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้น แถมเธอก็ยังบอกมาอีกว่าเธอน่ะรู้เยอะอยู่แล้ว รู้เยอะขนาดที่ว่ารู้ว่าจูเลียนะชอบรีโน่เลย ท้ายที่สุดในเมื่อถูกตื้อขนาดนั้น ก่อนจะเริ่มปรับปรุงรถกันรีโน่ก็เลยยอมเอาซาร่าร่วมทีมมาด้วย ซึ่งพอตกลงกันได้รีโน่กับซาร่าก็ได้เอาของกลางที่ยึดมาได้จากภาคที่แล้วนำมันมาดัดแปลงต่อกับท้ายรถคันนี้ ส่วนจูเลียก็ทำตามแผนขับรถไปรับอเลสกี้ไปส่งยังสนามบิน แต่ทว่าระหว่างที่ทุกคนกำลังทำหน้าที่ของตัวเอง มอสหัวหน้าของจูเลียเธอกลับหักหลังทุกคน โดยเธอก็ได้แอบมาเจอกับอเล็กซานเดอร์แบบลับๆ ซึ่งเหตุผลที่เธอมาเจอ เธอก็มาทำข้อตกลงกับอเล็กซานเดอร์ โดยเธอก็มีข้อแม้แลกกับตัวของอเล็กกี้โดยการให้อเล็กซานเดอร์มอบตำแหน่งที่ดีกว่านี้ให้กับเธอ เพราะยังไงมอสก็คงรู้ดีอยู่แล้วว่าไม่สามารถจัดการกับอเล็กซานเดอร์ที่มีอำนาจล้นฟ้าได้ อีกอย่างอเล็กซานเดอร์ก็ต้องการตัวอเลสกี้มากๆทำให้มอสที่กำลังจะส่งอเลสกี้ให้กับตำรวจเยอรมัน เธอที่เหมือนจะถือไพ่เหนือกว่าอเล็กซานเดอร์ นั่นก็เลยทำให้อเล็กซานเดอร์กับโคไม่สามารถขัดคำขอของมอสได้แม้แต่น้อย อเล็กซานเดอร์ได้สั่งให้โคร่างข้อตกลงระหว่างเขากับมอสมาซะรวมถึงพรุ่งนี้ก็ให้รวบรวมหน่วยแทรกแซงสัก2หน่วย ยังไงก็เอายูริมาด้วย เพราะว่าพวกเราคงเลี่ยงการนองเลือดไม่ได้แล้วล่ะ ซึ่งระหว่างที่ฝั่งอเล็กซานเดอร์กำลังรวบรวมมือดี ด้านพระเอกของเรากับซาร่าก็กำลังช่วยกันดัดแปลงรถเพื่อใช้เป็นอาวุธอยู่เหมือนกัน แต่ยังไงซะก่อนที่แผนกำจัดอเลสกี้มันจะเริ่มขึ้นยูริที่ถูกเรียกตัวมาเหมือนกัน ปรากฏว่าจริงๆแล้วอเล็กซานเดอร์เขาก็ตั้งใจจะกำจัดยูริทิ้ง เพราะว่าในตอนที่ยูริขึ้นรถไปกับลูกน้องจู่ๆลูกน้องเขาที่นั่งอยู่ข้างหน้าสองคนนั้นมันก็หันหลังเอาปืนมายิงใส่เขา ขนาดที่ว่ายูริที่ไม่ทันตั้งตัวเขาก็ทำอะไรไม่ได้แม้แต่น้อย สุดท้ายยูริก็เลยถูกอเล็กซานเดอร์ฆ่าปิดปากไปซะก่อน แล้วก็สำหรับจูเลียที่กำลังขับรถพาอเลสกี้ไปส่ง โชคยังดีในตอนที่ขับมาเจอด่าน คนของอเล็กซานเดอร์ก็ยังไม่ได้ทำอะไรพวกเขาทำให้พอขับพ้นด่านตรงนั้นมาแล้ว จูเลียก็เลยจอดให้อเลสกี้ที่นอนหมอบอยู่หลังรถเดินขึ้นมานั่งที่หน้ารถกับเธอ เพราะว่ายังไงที่ข้างหน้าก็คงไม่มีด่านแล้วล่ะ แต่ใครจะรู้ว่าก่อนที่จูเลียจะขับรถไปถึงสนามบิน ทางด้านอเล็กซานเดอร์ที่เตรียมมือดีมาเป็นโหล พวกนั้นก็ได้ขับทั้งรถทั้งฮอมาตามล่าตัวอเลสกี้ นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของจูเลียกับอเลสกี้ที่ถูกตามล่าก็เข้าตาจนมากๆทว่าในตอนนั้นเองทางฝั่งรีโน่เขาก็ได้ใช้รถกระบะที่เขากับซาร่าดัดแปลงมาเมื่อกี้ ขับแหกด่านตำรวจด้านหน้าสนามบินโดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น รวมถึงหลังจากที่รีโน่ขับตามมาข้างในได้แล้ว เขาก็ได้บอกให้จูเลียลากพวกมันยูเทิร์นวนรถกลับมา เนื่องจากรีโน่ก็เหมือนจะมีแผนเตรียมจัดการกับฮอไว้อยู่แล้ว ซึ่งพอจูเลียขับลากพวกของอเล็กซานเดอร์มาถึงแยกฮอของฝั่งนั้นที่เหมือนจะบินแยกตามมาจัดการกับรีโน่พระเอกของเราก็ได้ใช้ปืนระเบิดที่ติดตั้งมาที่หลังรถยิงจัดการกับฮอที่บินตามหลังมาแต่ยังไงซะไอแรงระเบิดแค่นี้มันก็ไม่สามารถพังฮอได้อยู่แล้ว รีโน่ก็เลยมีแผนให้จูเลียขับรอดรถบรรทุกวิ่งสวนเข้ามา จนกระทั่งพอถึงจังหวะที่ใกล้จะขับเข้ามาเจอกัน รีโน่ก็ได้กดปุ่มยิงระเบิดอีกรอบหนึ่งและจากแรงระเบิดเมื่อกี้ มันก็ทำให้ฮอที่ต้องการหลบบินต่ำออกมารวมถึงวิสัยทัศน์ข้างหน้าที่รถของรีโน่บังอยู่ท้ายที่สุดทั้งคนขับรถบรรทุกและก็คนขับฮอที่มองไม่เห็นเจ้าพวกนั้นก็เลยพลาดท่าถูกแผนของรีโน่ รอให้ทั้งสองฝ่ายขับมาชนกันเอง เรียกได้เลยว่าแผนของรีโน่เนี่ยก็ฉลาดหลักแหลมมากๆเลย มีหนำซ้ำถึงแม้จะมีรถขับตามมาอีก2คัน รีโน่ก็ยังกดยิงระเบิดอย่างหมดแม็กจนทำให้รถอีก2คันที่ตามมาข้างหลังพลิกคว่ำจนหงายท้องไปอีก และก็สุดท้ายสำหรับรถบรรทุกที่ยังจัดการไม่เสร็จ พระเอกของเราก็ได้เปิดใช้งานตัวลาก พร้อมกับที่รีโน่ก็ได้เบรกรถให้รถบรรทุกข้างหลังวิ่งเข้ามาชนกับตัวลากรถเขา นั่นก็เลยทำให้รถบรรทุกคันที่ว่าถูกรีโน่จัดการไปอีกคันหนึ่งทว่าสุดท้ายถึงแม้รีโน่จะสามารถจัดการกับศัตรูตัวเองได้หมด แต่ในตอนที่มาถึงสนามบิน ด้วยความที่มอสเธอก็หักหลังพวกเขา ไปบอกตำแหน่งที่ส่งตัวกับพวกอเล็กซานเดอร์ทำให้แทนที่จะเป็นตำรวจเยอรมันมารับตัวอเลสกี้ มันก็เลยกลับกลายเป็นฝั่งอเล็กซานเดอร์ที่มาพร้อมกับลูกน้องติดอาวุธอีกเป็นโหล มีหนำซ้ำรีโน่พระเอกของเราที่มาถึงก่อนก็ถูกจับตัวไปแล้ว และในเมื่อพวกเขาก็ไม่สามารถขัดขืนอะไรอเล็กซานเดอร์ได้อีกต่อไป ในตอนท้ายอเล็กซานเดอร์ก็เลยได้ตัวอเลสกี้ชายที่เขาต้องการที่สุดมาจนได้ รวมถึงระหว่างที่ข้อตกลงระหว่างเขากับมอสมาได้สิ้นสุดลง อเล็กซานเดอร์ก็ได้ส่งโคที่เป็นที่ปรึกษา เอาสัญญาที่ว่าไปส่งให้กับมอส ไม่หนำซ้ำเจ้าอเล็กซานเดอร์ก็ยังชั่วมากๆ เพราะว่าในตอนที่มันยื่นโทรศัพท์ที่คุยกับมอสไปให้กับตัวจูเลีย ระหว่างที่จูเลียกำลังอึ้งว่ามอสหักหลังเธอ อเล็กซานเดอร์ก็ได้ใช้ปืนในมือยิงจัดการกับเธอแบบจ่อๆ หลังจากนั้นเขาก็สั่งให้ลูกน้องเรียกรถมารับเขา พร้อมกับที่เขาก็บอกลูกน้องให้เอาจูเลียขึ้นเครื่องไปพร้อมกับอเลสกี้ แล้วก็จัดฉากให้เหมือนสองคนนั้นแย่งปืนกันบนเครื่องบิน จนสุดท้ายเครื่องบินที่ถูกยิงเสียหาย มันก็ได้ตกลงมากระแทกพื้น ในตอนจบทุกคนก็จะตายส่วนเขาก็รอด นั่นแหละมันคือแผนที่อเล็กซานเดอร์วางเอาไว้ แต่ปรากฏว่าในตอนที่อเล็กซานเดอร์กำลังจะเดินไปที่รถ คนที่ลงมาจากรถกลับเป็นยูริชายที่เขาสั่งให้ลูกน้องฆ่าทิ้งไปก่อนหน้านี้ ซึ่งพออเล็กซานเดอร์ได้เห็นยูริเขาก็ถึงกับสบถออกมาเลยว่าชิบหายแล้ว ไม่ทันไรยูริก็ได้ชักปืนมายิงแสกหน้าอเล็กซานเดอร์ รวมถึงในตอนที่ลูกน้องของอเล็กซานเดอร์ที่เหลือ หันปืนมากระหน่ำยิงใส่เขา ด้วยความโหดของยูริเขาก็ยังไล่ยิงจัดการกับพวกมันแบบเรียงตัว ฝั่งรีโน่ก็เลยใช้โอกาสนี้ ช่วยสู้จัดการกับลูกน้องของอเล็กซานเดอร์ที่เหลือ สุดท้ายแล้วหลังจากที่ฆ่าทุกคน เหลือไว้แค่รีโน่จูเลียแล้วก็อเลสกี้ยูริที่หมดธุระเขาก็จากไป ทางด้านอเลสกี้ที่รอดตายมาได้หมอนี่ก็เลยรีบใช้รถของจูเลียขับหนีมา แต่ตัวพระเอกของเราที่จะไม่ปล่อยให้อเลสกี้มันรอดไปแน่ๆรีโน่ก็ได้ขับรถเขาตามล่าไล่หลังเจ้าอเลสกี้มาแบบติดๆขณะที่ว่าอเลสกี้ก็รำคาญมากๆทำไมรีโน่ถึงไม่ยอมปล่อยเขาไปสักทีมีหนำซ้ำในตอนท้ายด้วยความแค้นที่สะสมมาตลอดรีโน่ที่ขับตามมาทันเขาก็ได้ใช้หน้ารถของตัวเองขับดันรถของเจ้าอเลสกี้จนในตอนท้ายเขาก็ได้ดันทั้งตัวอเลสกี้พร้อมกับรถตกลงไปกระแทกพื้นข้างล่างที่สูงมากๆขนาดที่ว่าถึงแม้จะเป็นรถที่โคตรจะแข็งในตอนที่ตกลงมารถก็ถึงกับพังยับกันเลย แล้วก็พอตัดมาที่มอสหลังจากที่เธอลงปากกาเซ็นในสัญญาที่โคเอามาให้ลูกน้องของเธอพร้อมกับตำรวจทั้งสอนอก็วิ่งแตกตื่นเพราะว่าทุกคนก็เพิ่งรู้ข่าวว่าผู้การของปปสถูกฆ่าตายไปแล้วพอรู้เรื่องนี้ทั้งมอสรวมถึงโคก็เลยตกใจมากๆมีหนำซ้ำพอไปที่หน้าสอนอ รีโน่พระเอกของเราก็ได้ลากรถที่พังยับ เพื่อจะเอาตัวเจ้าอเลสกี้ที่ยังไม่ตายกลับมาส่ง มีหนำซ้ำในตอนที่มอสตีเนียนเดินกลับมาบอกจูเลีย ว่าเธอน่ะรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจูเลียจะทำสำเร็จ จูเลียเธอก็ได้โขกหัวสั่งสอนแม่งูพิษคนนี้ พร้อมกับด่ามอสไปว่าเตรียมตัวเข้าคุกได้เลย หลังจากนั้นทั้งเธอกับรีโน่ก็ได้พากันไปที่โรงพยาบาล เนื่องจากที่ผ่านมาทั้งเรื่องพวกเขาก็บาดเจ็บกันหนักอยู่ไม่น้อย ส่วนทางฝั่งโคลหลังจากได้รู้ว่าเจ้านายตัวเองถูกฆ่าตาย หมอนี่ก็เลยกลับมาหอบเงินที่เหลือเพื่อเอาตัวรอด แต่ทว่ายูริที่รออยู่แล้ว ในตอนที่โคหันมาเจอยูริเขาก็เลยเป่าสมองมันทิ้งไปคนหนึ่งและในตอนท้ายเขาก็ได้เอาเงินของอเล็กซานเดอร์ทั้งหมดหนีไป แล้วก็สำหรับอเล็กกี้ที่ก่อเรื่องชั่วมามาก สุดท้ายหมอนี่ก็ได้รับโทษอย่างสุดแสนทรมาน โดยการที่สเตลล่ารวมถึงลูกก็ไม่สนใจใยดีเขาสักนิด มีหนำซ้ำอเล็กกี้ก็คงต้องใช้ชีวิตที่เหลือทั้งหมดอยู่ในคุกแบบไม่เห็นเดือนเห็นตะวันอีกแล้วแน่ๆ พอจบเรื่องตัวหนังก็ได้ตัดสลับกลับมาที่รีโน่กับจูเลีย โดยพวกเขาทั้งสองคนก็ได้เอารถมาคืนซาร่าพร้อมกับมอบจี้สัญลักษณ์ทีมให้กับซาร่าเพื่อเป็นการบอกกับเธอว่ารีโน่ยอมรับเธอเข้าทีมแล้ว รวมถึงในตอนที่เดินจากไปรีโน่ก็ได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์นะ ซึ่งรีโน่ที่เดินออกไปพร้อมกับจูเลีย ทั้งสองคนก็ได้จูบและก็กอดกันอย่างมีความสุข พร้อมกับที่ตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Lost Bullet 3 หรือว่าแรงทะลุกระสุนภาคที่ 3 โดยในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.2 คะแนน ส่วนคะแนนจาก Rotten Tomato ยังไม่มีมานะครับ ยังไงถ้าเกิดมีใครชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องต่อไปครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ